วัสดีครับวันนี้จะมารีวิวโปรร้าน Dearquiz Store นะครับ นี่นะครับ อันแรกแทงหลบไม่ได้นะครับ ปั๊มยาอีโม แล้วก็คีร้อยนะครับ แล้วก็หันหลังไวอันนี้เป็น boost นะครับ แล้วก็ God Mode God Mode อันนี้ถ้าเราตายนะครับ ไม่ละรอบหนึ่งมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองรออัปเดตเพิ่มเติมมาว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ดีก็การถ่ายจอปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นไงนะครับขอบคุณครับ
คอมมูมันไม่ค่อยมีคนใช้
ตายสัตว์ไอ้เหี้ยลูกกะหรี่เหี้ยหน้าหีคุยโดนแจ้งแบนแน่สัตว์ไอ้ลูกกะหรี่
ใช้ค่าเหี้ยอะไรไม่รู้
เอา
คุยฝีมือไม่มีไงสัตว์ไอ้
คนโดนแบนกบอลเล่นนี่ได้
เอาเอาเอาดูดาด่าด่าทำไม
คุยกระจอกไอ้เหี้ย คุยเดิมพัน OC ได้ครับกระจอกกูมีคลิป overlay หมดครับไอ้คลิปปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยคุย
โอ้ครับพี่ครับอ้าว
เหี้ยอะไรมึงอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรอะไรอะไร
พี่อยากเข้าผมไหมครับพี่โอ้พี่
กระจอกไอ้เหี้ยคุยแค่ 7
โอเวอร์เลยเลยโอเวอร์เลย
กากเองอะครับ
เหรียญถึงขากล้า
แจ้งเลย
พี่กาก
ใช้ของมาสู้ไอ้คุยไอ้เหี้ยเก่งแต่ซีมดีนี่หว่ามึงอะ
เองอะครับพี่กากเองอะครับพี่
โอเวอร์เลยแจ้งเลยโอเวอร์เลยแจ้งเลย
คุยฝีมือมีไม่ได้ไอ้เหี้ย
กากเองอะครับ ไอ้เหี้ยอยากเก๋า
Yeah ไม่ต้องห่วง I already got my heat up
นี่ครับเป็นไง
ทุกวันกูอยู่กับ JJ yes we geeked up ทำไมพวกแม่งปากไม่ออกอยู่
จริงครับ
เจเจ
Yeah up ไม่ต้องห่วง I already got my heat up ทุกวันกูอยู่กับ
ทำอะไร เดิมพันแหละ
JJ yes we geeked up
อยากเดิมพันหมัด 2-2
ทำไมพวกแม่งปากไม่ออก you better speak up อยู่ใน
แต่
AMG บนทางด่วน I be speeding up แล้วก็เบื่อผู้หญิงที่
กูไหวอะ
basic I don't go to the club
เล่นของพ่อมึง
Only my mama and my broski they gon' show me love กูไม่จำเป็นต้องโชว์ให้พวกมึงเห็นว่ากูนั้นเติร์ก
เหี้ยงงดิ
กูเป็นคลื่นลูกใหญ่ในไทยกูปล่อยให้เด็กมาเซิร์ฟกูเป็นคลื่นลูกใหญ่ในไทยกูปล่อยให้เด็กมาเซิร์ฟแล้วกูปล่อยเพลงเพื่อชีวิตเพื่อฮิวใจคนที่ hurt กูไม่รู้ว่ามันดีต่อใครแต่หวังว่ามันจะ work และคำตอบของชีวิตกูกูยังคงหาไม่เจอ แล้วกูมาถึงนี่ได้ไงกูก็ไม่รู้ บางคนยังคิดว่าสิ่งที่กูทำไม่ cool ยังไม่ตอนที่กูลำบากมึงไม่ได้ดู
เหี้ยนี้ไม่เนียนนะ
จนมาถึงวันนี้เด็กๆอยากเป็นแบบกู Since I was a G I been playing with stick ชีวิตกูวนเวียนกับสารเสพติด Walk in the club with them nice and shit ให้มันสังเกตอะไรบ้าซามาริสคนที่ดูถูกผมมันคิดกันสักนิดกล้าพูดได้ไงว่ากูทำไม่ legit This year we gon' be on be I
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง I already got my heat up ทุกวันกูอยู่กับ
เจ็ดเจ็ด
JJ yes we geeked up ทำไมพวกแม่งปากไม่ออก you better speak up อยู่ใน AMG บนทางด่วน I be speeding up แล้วก็เบื่อผู้หญิงที่
เดียว
basic I don't go to the club Only my mama and my broski they gon' show me love กูไม่จำเป็นต้องโชว์ให้พวกมึงเห็นว่ากูนั้นเติร์ก
เลย
กูเป็นคลื่นลูกใหญ่ในไทยกูปล่อยให้เด็กมาเซิร์ฟ
ไหวสัตว์นั่นแหละ60 เหรียญวัวของจริงไอ้เหี้ย เออเว้ย